บัดนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางมาถึงมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเรียบร้อยแล้วนะคะ ประจำแท่นเกียรติยศแล้วอีกสักครู่ดร.จรินทร์สวนแก้วประธานมูลนิธิ5ธันวามหาราชจะกล่าวรายงานถึงความร่วมมือในการจัดงานและเชิญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลกล่าวรายงานต่อไปค่ะ
กราบเรียน ท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคารพยิ่ง กับผม นายจรินทร์สวนแก้ว ประธานมูลนิธิ5ธันวามหาราช พร้อมด้วย คณะกรรมการมูลนิธิ คณะกรรมการจัดงาน และประสบนิกรทุกหมู่เหล่าที่ร่วมอยู่ในพิธีนี้ ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติราชสดุดีในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้ เนื่องจากปีนี้ เป็นปีมหามงคลยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา มูลนิธิ5ธันวามหาราช ได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติเหมือนเช่น 38 ปีที่ผ่านมาแต่สำหรับในปีนี้ รัฐบาลได้บูรณาการตามแนวทางที่สำคัญยิ่งให้พี่น้องประสบ นิกรชาวไทยได้มีส่วนร่วมแสดงความจงรักภักดีกันอย่างพร้อมเพรียงอย่างเช่นในวันนี้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงอธิบดีรวมทั้งข้าราชการทุกหมู่เหล่าได้มาพร้อมเพรียงกันที่นี่อย่างน่าเป็นที่เรียกว่าสมพระเกียรติยิ่ง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและการจัดมหรสพสมโภชเฉลิมฉลองนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล กันอย่างพร้อมเพรียงยิ่ง และ เนื่องด้วยการจัดงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2557 มูลนิธิ 5 ธันวามหาราช และสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำนักนายกรัฐมนตรีโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลเป็นผู้จัดงาน หลักประสานกับมูลนิธิ 5 ธันวามหาราช เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตให้พระท่านปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวรายงานเกี่ยวกับการจัดงานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราช พุทธศักราช 2557 ต่อพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในลำดับต่อไปครับ
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพอย่างสูง กระผมหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะฝ่ายเลขานุการ คณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 พร้อมด้วยคณะกรรมการ ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจเหล่าทัพตำรวจกรุงเทพมหานคร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคเอกชนและทุกภาคส่วน ที่พร้อมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ใครขออนุญาตรายงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวดังนี้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เวียนมาบรรจบครบรอบ 87 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ รัฐบาลโดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ได้เห็นเป็นการสมควรให้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยเป็นการดำเนินงานร่วมกัน ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งหน่วยงานทุกภาคส่วนได้เห็นพ้องกันให้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 6 ธันวาคมณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยใช้ชื่องานว่ารักพ่อ ซึ่งการจัด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติได้ดำเนินการเผยแพร่พระราชกรณียกิจ พระอัจฉริยภาพ พระเกียรติคุณในด้านความมั่นคง ด้านคุณภาพชีวิต ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และด้านอื่นๆในทุกมิติ รวมทั้งจัดกิจกรรมการแสดงโครงการตามพระราชดำริ และตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมท้องถิ่น การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดี 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานคร รวมทั้งมีการแสดงทางวัฒนธรรมไทย และการแสดงแสงสีเสียงต่างๆ สำหรับในส่วนของทางราชการและมูลนิธิ 5 ธันวามหาราชนั้น ได้ร่วมกันจัดพิธีเดินเฉลิมพระเกียรติ พิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราช และองค์บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า พิธีอุปสมบท พิธีถวายพระพรของศาสนาต่างๆ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 288 รูป พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งทั้ง 76 จังหวัด และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้จัดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกันทั่วราชอาณาจักร โดยรอรับสัญญาณภาพจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวง นอกจากนี้ ยังได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอื่นๆอีกได้แก่ การจัดฉายภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพระมหาชนก โดยจัดฉายเมื่อวันที่ 28 และ 29 พฤศจิกายน และในวันที่ 6 ธันวาคม ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ การจัดฉายภาพยนตร์สั้นส่งเสริมค่านิยมหลัก 12 ประการ โดยจัดฉายในวันที่ 4 ธันวาคม และวันที่ 6 ธันวาคม ณ โรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ทั่วประเทศ ซึ่งได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก พิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของทหารรักษาพระองค์ ซึ่งได้จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ณ บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง การจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 7 ธันวาคม ณ ทำเนียบรัฐบาล การจัดแสดงพระมหาชนก The Phenomenon Live Show ระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 ธันวาคม ณ บริเวณสวนเบญจกิติ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และการจัดแสดงคอนเสิร์ตวนาศิลป์ในวันที่ 10 ธันวาคม ณ สวนนาคราภิรมย์ His Excellency the Prime Minister of the Kingdom of Thailand, General Prayut Chan-o-cha, will now lead the Thai nation in offering our deepest respect and good wishes on the auspicious occasion of His Majesty's 87th birthday anniversary. May long live His Majesty the King. บัดนี้ได้เวลาเป็นมหามงคลฤกษ์แล้ว กระผมในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยประสบนิกรทุกหมู่เหล่าขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณาประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนำประชาชนทั่วราชอาณาจักรกล่าวถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับต่อไป
ลำดับต่อไป พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะได้ถวายเครื่องราชสักการะ และนำจุดเทียน เพื่อที่จะประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลและจะนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ ขณะนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้จุดเทียนชัยซึ่งเป็นเทียนเอกบน เวทีใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทั้งที่พร้อมกันอยู่ณบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ตลอดทั้งที่อยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ และในต่างประเทศทั่วโลก มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสสุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ตลอดระยะเวลายาวนานกว่า6 ทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย กำลังพระราชหฤทัย และกำลังพระปัญญา มุ่งมั่นปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ เพื่อแก้ไขปัญหา และบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อน ของราษฎรทุกหย่อมหญ้า โดยมิทรงย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค และความเหนื่อยยาก เพื่อให้ราษฎรหลุดพ้นจากความยากไร้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลากหลายสาขา นับพันโครงการ ครอบคลุมทั้งด้านการเกษตร การจัดการทรัพยากรดินและน้ำ การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม การสร้างพลังงานทดแทน การแพทย์และการสาธารณสุข การศึกษา การศิลปะวัฒนธรรม โครงการทฤษฎีใหม่ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทุกโครงการล้วนมีผลต่อการพัฒนาประเทศ ก่อให้เกิดความก้าวหน้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในทุกภาคส่วน ต่างตระหนักถึงการทำหน้าที่ บนหลักของการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ดำเนินการแก้ไขปัญหาของประชาชนและบ้านเมือง อย่างบูรณาการ อันเป็นแนวทางสำคัญ ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ยึดถือเป็นแบบอย่าง ในการปฏิบัติหน้าที่เสมอมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศความสามัคคีสมานฉันท์ พร้อมใจกันเฉลิมพระเกียรติ ด้วยความจงรักภักดี ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพลานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดอภิบาลรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสุข ทุกทิวาราตรีกาล พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และนี่ก็คือพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะคะ และนายกรัฐมนตรีก็จะนำร้องเพลงสดุดีมหาราชาพร้อมกับผู้เข้าร่วมพิธี และขอเชิญชวนประชาชนทั้งในบริเวณสนามหลวงและทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรร้องเพลงสดุดีมหาราชาไปพร้อมๆกันค่ะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใจของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริงฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันวันลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริงฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญา สมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
่ ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมาถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกายก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกๆบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา
หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมาถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกายก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา